สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันใหม่ แจนมีพระคำมาฝากค่ะ วันนี้เข้ามาในสดุดีบทที่1เลยนะคะ ในพระคำบอกว่า ความสุขของบุคคล ผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือ ยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย แต่ ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล ใบไม้ก็ไม่เหี่ยวแห้ง การซึ่งเขากระทำทุกอย่างนั้นก็จำเริญขึ้น วันนี้พูดถึงความสุขก่อนนะคะ ความสุขของแต่ละคนมันแตกต่างกัน แต่ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่นี่ค่ะ ความสุขของบุคคลผู้ที่ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือไม่อยู่ในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ย เห็นไหมคะ ในพระคำนี้บอกชัดเจนแล้วนะคะ ไม่ต้องอธิบายอะไรเลยใช่ไหมคะ ฟังใครก็เข้าใจนะคะ ว่าความสุขของบุคคลเห็นไหมคะ และข้อที่2บอกว่า แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า โอ้โห อยู่ในพระธรรมของพระเจ้า พอเราอ่านพระธรรมของพระเจ้านี้ เรามีอาหารฝ่ายวิญญาณนะคะ อาหารฝ่ายวิญญาณมัน หวานชื่นมากกว่าอาหารร่างกายอีก เพราะว่าด้านจิตใจด้านวิญญาณเรามีอาหารเพียงพอ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ อ่านต่อ บทข้อที่3นะคะ เขาเป็นเช่นต้นไม้ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล ใบไม้ก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่ง เขากระทำนั้นก็จำเริญขึ้น วันนี้พูดถึงความสุขของบุคคลก่อนนะคะ เมื่อเราอยู่ในทางของพระเจ้า เรามีความสุขสันติสุขเพราะอะไรคะ เรามีอาหารฝ่ายวิญญาณค่ะเพื่อนๆ <laughs> หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ อาหารฝ่ายวิญญาณคืออะไร อาหารฝ่ายวิญญาณคือพระธรรมของพระเจ้านี่ค่ะ พระธรรมของพระเจ้าคือ แนวทางชี้ทางให้เรารู้ว่าเราควรเดินไปทางไหน เราจะทำอะไร วันนี้เราจะมีความสุขด้วยอะไร วันนี้เราจะกินอะไรจะบอกให้เราหมดเลยนะคะ อยู่ในพระคำพระเจ้าเนี่ย คืออาหารฝ่ายจิตใจ อาหารฝ่ายวิญญาณของเรา คือพระธรรมของพระเจ้านี้แหละค่ะ บทที่1ในสดุดีนี้บอกชัดเจนเลยค่ะ เพื่อนๆว่าความสุขของบุคคล วันนี้อ่านใหม่อีกครั้งนะคะ ความสุขของบุคคลเพื่อเราจะฝังไว้ในจิตใจ และจะรู้ว่าหาความสุขมาจากไหน นี่แหละค่ะ ความสุขของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เขาเป็นเช่นต้นไม้ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาล ใบไม้ก็ไม่เหี่ยวแห้ง การซึ่งเขากระทำนั้นก็จำเริญขึ้น โอ้โห นี่แหละค่ะ วันนี้แจนก็ขอมาแชร์พระธรรมพระเจ้า ในสดุดีบทที่1 บทที่1 ข้อที่1จนถึงข้อที่3นะคะ ข้อที่3 3ข้อเอง แต่โอ้โห เข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยใช่ไหมคะ <laughs> ชี้นำทางให้เราเลย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ วันนี้ขอพระเจ้าเมตตาทุกคน ขอพระคำของพระเจ้าฝังไว้ในจิตใจ เพื่อเราจะขอสิ่งใดจากพระเจ้า เราก็จะได้สิ่งนั้น ไม่ใช่ขอตามใจเรานะคะ ขอในเมื่อเราเข้าใจพระธรรมของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าบอกว่า ถ้าถ้อยคำของเราฝังไว้ในเจ้า เจ้าจะขอสิ่งใดจากเรา เจ้าก็จะได้สิ่งนั้น โอเคไหมคะ โอ้ยสุดยอดจริงๆวันนี้ ขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ